สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกับก็แล้วแต่ปุ้ยนะคะ จากช่อง GooDGirL GonEBaD อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมีอะไร วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงร้านส้มตำน้องรีจ้อยโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราอะได้ไปทานมาแล้ว โดยร้านนะคะจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธินเยื้องๆกัน คือเราเดินข้ามไปแล้วเนี่ย เดินผ่านซอยแรกนะคะ เป็นที่เข้ารถเข้าออกเยอะๆเนี่ยจะยังไม่ใช่นะคะ ก็คือให้เดินไปอีกซอยหนึ่ง ซึ่งเราเดินเข้าไปสุดซอยก็จะเจอร้านเลยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มารีวิวหรอกว่าอ่ะอาหารหรือว่า รสชาติอะไรเงี้ยมันเป็นยังไง คือ ใน YouTube ก็คงแบบ มันมีเยอะมากแล้วแหละว่าเออ รสชาติอาหารของอ่าส้มตำน้องรีจ้อยเนี่ยโอ้โหคือโด่งดังมาก วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงว่า เราจะทำยังไงนะคะ ในการไปทานส้มตำน้องรีจ้อยแล้ว ไม่นกนะคะ ก็คือไปแล้วได้ทานแน่นอนไม่อดทานนะคะอ่า ก็คือว่าวันนั้นอะเราอะไป ตั้งแต่ ไปถึงแถว นั้นอะสี่โมงครึ่งก็คือกะว่าเผื่อคนเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เดินไปเพื่อว่าจะไปเอาคิวใช่ไหมกลายเป็นว่าไปถึงปุ๊บ อ่ะคุณลุงมือตำนั่นเลย ก็บอกเลยว่า วันนี้คิวเต็มแล้วไม่ขายไม่ขายปิดร้านอะไรอย่างงี้ เราก็อ่ะอ่ะงงอะไรทีนี้ เออแฟนเราอยากทานมาก ก็โทรค่ะ โทรถามเลย ว่าอ้าวทำไมแบบ มันหมดแล้วเหรออะไรเงี้ย พอทีลูกสาวเขาคือน้องรีจ้อยนะคะเขาก็บอกว่า ไม่พี่ก็คือว่าอ่าร้านมันเปิดรับคิวหกโมงให้พี่มาตอนใกล้ๆหกโมงอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมอ่ะเราก็เป็นอันรู้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมา ทีนี้ เราก็ไปนั่งรอร้านกาแฟตรงข้ามซอยร้านน้องรีจ้อยนั่นแหละ ใช่ไหมอ่ะแล้วก็พอตอนห้าโมงครึ่งเราก็เดินข้ามฝั่งกลับมา มาถึงเดินเข้าไปในซอย ซึ่งมันจะเป็นซอยตันนะคะ ตรงนั้น มันก็จะ อ่าเดินเข้าไปไม่ลึก ทีนี้ก็จะมีคิวอยู่ประมาณนึงแหละ เราเข้าไปเพื่อจะรับคิวใช่ไหม ซึ่งแป๊บเดียวคิวแบบก็จะเต็มแล้ว ทีนี้ ตอนนั้นแหละเราจะทำยังไง ก็คือว่า เราไปถึงปุ๊บ นะคะ เดินเข้าไป เขาจะให้เราอะเขียนอาหารที่เราต้องการ ทานเลย ใช่ปะพอเขียนเสร็จเราส่งใบให้เขาเขาถึงจะให้ใบคิวมา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามัวแต่คิดมัวแต่ดูหรือคิดช้าเออจะทานอะไรดีนู่นนี่นั้นบอกเลยว่าคิวโดนรันรันรันคือเหมือนประมาณว่าใครเขียนส่งก่อนเขาให้คิวคนนั้นก่อน เพราะฉะนั้นนึกไปเลยนะคะว่าจะทานอะไรแล้วก็เขียนเขียนเขียนส่งไปก่อนเลย แล้วก็เราจะได้รับคิวมาทีนี้ ตอนที่รับคิวมาแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากสั่งเพิ่ม เดี๋ยวเราค่อยสั่งอีกทีหนึ่งตอนที่เราได้โต๊ะนั่งแล้วเขายกอาหารมาให้เรา เราก็ค่อยเขียนส่งเพิ่มไปให้ทางน้องที่เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเรานะคะ มันก็จะไม่ช้าค่ะเนาะ แต่ถ้ามัวแต่คิดแล้วก็เขียนนั่นแหละเราจะไม่ได้คิวทีนี้ไม่ได้คิวก็คืออดค่ะ ไม่ได้กิน เพราะว่าเขามีคิวในการที่จะแจกอะว่าวันนี้เขารับกี่โต๊ะนะคะ เพราะว่าคนมารอเยอะมากจริงๆเนาะ แล้วก็ตอนอ่าก่อนหน้าหกโมงเย็นเนี่ยที่เขายังไม่ให้คิวเนี่ยถึงเราจะมาก่อนเพราะว่าอ่าตรงข้ามร้านเนี่ยมันจะเป็นอ่าร้านเบเกอรี่ซึ่งแบบเขาไม่ให้มายืนรอมายืนออหรืออะไรก็สักอย่างนี่แหละ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะแต่คือว่าอ่าเราก็มายืนรอหรือแบบมายืนออไม่ได้เนาะเขาก็เลยแบบไม่ให้แจกคิวหรืออะไรทั้งนั้นไม่ให้มียืนรอเพราะฉะนั้นอ่ะเอาเป็นว่าคือห้าโมงครึ่งค่ะเดินเข้ามาในซอยเนาะเราก็จะน่าจะได้คิวแน่นอนเพราะว่าตอนที่หกโมงเขาเริ่มกางโต๊ะได้เนี่ยโต๊ะมันจะมีประมาณยี่สิบกว่าโต๊ะนะไม่ไม่ถึงสามสิบแต่คิดว่าประมาณยี่สิบเนี่ยแต่จำได้ยี่สิบเท่าไหร่ซึ่งเราตอนนั้นเราได้คิวที่สิบเก้าเราก็จะได้นั่งชุดแรกเลยเราก็ได้ทานนั่นแหละเมนูอาหารที่เราสั่งทานนะคะว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเราได้สั่งอะไรมาทานบ้างเนาะเมนูที่เราสั่งนะคะก็จะมีเนี่ยไก่ย่างคอหมูย่างนะคะนี่ก็จะเป็นเหลากุ้งนะคะก็โรยหน้าด้วยสตอมาคืออันนี้คืออร่อยมากทานคู่กับสตอคือเด็ดมากอันนี้ดีอันนี้ถ้าใครไปต้องสั่งค่ะอันนี้จะเป็นหอยนางรมนะคะเหลาหอยนางรมนะคะอันนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บค่ะคือต้มตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่อันนี้คือแบบยุ่ยมากคือเอาลิ้นดุนนี่คือขาดเลยนะคะสำหรับซุปเปอร์ตีนไก่ของทางร้านสรุปนะคะจากที่เราลองทานแล้วเนี่ยอ่ะนิดนึงก็คือพริกมันเยอะจริงแต่ถามว่าแบบมันเผ็ดจนทานไม่ได้ไหมมันก็ไม่ถึงขนาดทานไม่ได้นะคะคือมันไม่ได้แสบร้อนที่ปากจนทานไม่ได้อะแต่มันรสจัดจ้านจริงใช่แล้วก็คือมันเป็นเผ็ดแบบทานได้ถ้าใครเป็นโรคกระเพาะเป็นอะไรเงี้ยก็นะทานไปก่อนเลยยาธาตุน้ำขาวกาวิส้มกาวิส้มอ่ะทานไปก่อนกันนะคะแก้ปวดท้องเพราะว่าอาหารมันรสจัดมากจริงๆเนาะแต่ว่ามันรับประกันได้ว่าอ่ะมันเผ็ดแบบทานได้ไม่ใช่แบบเผ็ดแบบทานไม่ได้นะอ่าโอเคนะแล้วก็เราจะมาสรุปอีกทีนึงนะคะว่า เราจะทำยังไงถ้าอยากมาทานส้มตำน้องรีจ้อยแล้วไม่นกก็คือ ถ้าใครแบบอยู่ไกลแนะนำว่าแบบถ้าจะมาแบบสองสามทุ่มเนี้ยอาจจะไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครสะดวกก็คือให้มาถึงประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเลยที่หน้าร้าน แล้วก็เมนูเนี่ยคิดมาเลยค่ะว่าเราจะทานอะไร ซึ่งในเว็บอะไรเงี้ยมีทั่วไปก็คือจริงๆเราก็เป็นร้านอาหารอีสานคือ เมนูส้มตำเหลา เงี้ยค่ะ ทั่วไปเลยก็คิดมาก่อนได้เลย แล้วก็เขียนเมนูนะคะ ใส่กระดาษแล้วก็ส่งให้เขาแล้วเขาถึงจะให้คิวมา เพราะฉะนั้นก็คือรีบเขียนรีบให้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาให้เราไปเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ออเข้าไปเขียนเขาก็จะให้เข้าไปทีละไม่กี่คนที่หน้าโต๊ะ รับคิวเขา เพราะว่าร้านเขาก็ไม่ได้แบบใหญ่มากเนาะเงี้ยแล้วเราก็พอได้คิวมาเราก็รอหกโมงเย็นเขาก็จะกางโต๊ะเขาก็จะเรียกคิวตามเบอร์ที่เราได้แหละ เราก็นั่งเราก็แป๊บเดียวอาหารก็จะมาก็คือไม่นาน ทีนี้ถ้าเราสั่งไปในรอบแรกแล้วเนี่ย เราอ่ะยังไม่พอหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็เขียนเพิ่มลงไปตอนที่ระหว่างรออาหารพอเขาอาหารมาเสิร์ฟเราก็ส่งใบสั่ง อันใหม่อ่ะไปให้เขาเลย เราก็จะแป๊บเดียวค่ะ อาหารก็จะได้ไม่ได้นานมากเนาะส่วนรสชาติก็ตามที่พูดไปเนาะว่าอ่ะโอเค รสชาติอาหารเขาก็โอเคละแบบจัดจ้านคือทานได้ก็ สมคำล่ำลืออะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ ใครที่ยังไม่ได้เคยไปลองก็ แนะนำว่าให้ไปลองนะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ วิธีการที่แบบถ้าเราจะไปกินส้มตำร้านน้องรีจ้อยแล้วคือยังไงแบบไม่ให้นกคือไปแล้วได้ทานแน่ ถ้าใครไปเร็วแล้วเจอแบบเหมือนที่เราเจอแบบคุณลุงเขาแบบ เอ้ยปิด อ่ะหมดแล้วเนี่ยคิวเนี่ยก็คือหมายถึงความว่าเขาแบบไม่อยากให้เรามาออรอที่หน้าร้านก่อนเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปตามเวลาที่เราแนะนำเนาะแล้วเราก็จะได้คิวแบบได้ทานในรอบแรกที่เขาแบบกางโต๊ะเรียกแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังไงวันนี้เราก็ ขอ นำเสนอเกี่ยวกับการไปทานส้มตำน้องรีจ้อยแบบไม่นกก็ไว้เท่านี้เนาะสำหรับใครที่ ไปทานมาแล้วหรือว่าอ่าหลังแบบจะไปทานหลังจากที่ได้ดูคลิปเราเนี้ยก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะแล้วก็ยังไงก็ฝากช่อง GooDGirL GonEBaD ไว้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยเนาะเปะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อน ไว้คราวหน้าเราก็จะมาเจอกันใหม่นะคะ กับก็แล้วแต่ปุ้ยนะคะ ว่าเราจะ ไปนำเสนออะไรอีกสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย